ครับคลิปนี้ก็จะมาอัพเจ้าตัวโน้ตบุ๊กเก่าจาก CPU Socket 478 เป็น Core 2 Duo นะครับ
ไม่อันนี้ไม่เอาเอาแบบ ปลาพวกดูพวกปลา
เนี่ย Core 2 Duo
เพราะว่าอันนี้มันเหมือนชี้แจงนี่ไง
เดิม แล้วก็จะอัพเป็นตัว
นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับ
Quad Core ครับโน้ตบุ๊กเก่าเนาะ Socket 478 ครับเนี่ยได้ซื้อมาแล้วครับ สั่งจากอินเทอร์เน็ต โอเค เดิมก็จะอัพไปแล้วครับ อัพแรมเดิมเป็น4กิกเพิ่มเป็น 8 นี่ก็เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเพิ่มเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ Solid State SSD โอเค เต็มประสิทธิภาพแล้ว แล้วก็อัปเดตการ์ด Wi-Fi ตัวใหม่ให้รับคลื่น 5G ได้ ครับ โอเค เดี๋ยวมาทำกันเลยครับ
ไปดูภาพผู้การดีวะ
เปลี่ยน CPU ครับ เนี่ยก็ เห็นตามลูกศรนี่ครับ ลูกศรนี่ อันนี้มีคำว่าปลดล็อกเราก็ เอาไอ้โปรงจิ้มแล้วก็บิด บิดปั๊บมาทางปลดล็อกนะ อันนี้กึ่งกลางไม่ได้ต้องบิดให้สุดป๊อกนี่
เฟซบุ๊กอ่ะผู้หมวด
แค่นี้ก็โอเคเดี๋ยว ครับนี่ถอดออก โอเค เสร็จละ
มา
มานี่เป็น CPU ตัวใหม่ครับ Quad Core ตัวเก่า Core 2 ครับ
หมดแล้ว
โอเค
แล้วผู้การ
ใส่เข้าไปเลยนี่
เออส่ง
ครับก็มาวางลงที่เดิมครับ
ผมส่งให้ดูแล้ว แก้ตรงไหนไหมตัวอย่าง
เขี่ยๆมันก็จะลงล็อกเองมันครับ ใ
อันนี้
ทำไมไม่เอารูปผู้พันมาใส่เลย
ส่ครับลงไปแล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการล็อกนะครับ
ไม่เป็นไรเอามาใส่ให้ดูก่อนไง
นี่มาล็อกเหมือนเดิม
ตัวหนังสือใหญ่ ใหญ่ใหญ่แล้วก็ให้มันตัวหนังสือที่มัน
ปึ๊บ ปึ๊บล็อกขา
ดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้ไม่ได้บอก
ขาถูกล็อกเรียบร้อย
เดี๋ยวมันจะยืดเลยได้
โอเค
ยืดไม่เป็นไร
แล้วนะ
ใส่ซิลิโคน ที่แถมมาครับ
ตัวหนังสือสีไม่สวยเลยสี ดึงเข้ามาอีก
พอครับใส่แค่นี้พอ อ่ะประกอบเสร็จแล้วครับ ประกอบเรียบร้อย เสียบสายพัดลมคืนก่อนนะครับ มาเสร็จแล้วแล้วก็มาเช็คครับ มาดูครับ CPU เนี่ย โอเคครับได้ผล CPU ที่อัพไปก็เป็น Quad Core Quad ตัว 9,000 นะตัวสูงกว่านี้ ตัว 9,001 ไม่มีขายครับขาดตลาดก็สั่งตัวนี้มาแทน ตัว 9,000 วิ่ง2
เอา iPhone 17 ออกมา
จิกครับ ก็โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็น่าจะควบคุมความร้อนได้นะครับ ถ้าเอาสูงกว่านั้นไม่ได้ครับควบคุมความร้อนไม่ได้แบบพัดลม